เจิดไปใส่เนาะบานนี้โทรศัพท์ข่อย <laughs> อ่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> โทรศัพท์ฉันเป็นอะไรไปแล้ว อ่าฮะ เออ นี่แหละ เดี๋ยวก็ตั้งได้อะ แป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ เออ นี่แหละ มีคนเอาไป โอ้ยโอเค โอเค มาแป๊บหนึ่ง <laughs> พามากินข้าว สามีทำกับข้าวให้ อยู่ที่ว่า ชีวิตเลือกได้นะ เราเลือกที่จะเป็นอะไรก็ได้นะชีวิตนะ ง่ายจะไป ง่ายจะตาย สวัสดีครับผม ทุกคน การที่เราอยากเป็นอะไรอ่ะ เราคิด คิดแล้วก็ทำ พูดแล้วก็ทำ พูด คิด action มันก็ไป ตามที่เราพูดเราทำเนี่ย การที่จะมาได้มีเงินมีทองทุกวันเนี่ย คิดแล้วก็พูดแล้วก็ทำ เขาเรียกว่าจินตนาการ แล้วก็บอกตัวเองแล้วก็ไปทำสุดยอด เลือกในสิ่งที่เราถนัดจริงๆน่ะ มาจมให้ฟังได้เลยเลือกในสิ่งที่ถนัด แต่อย่าลืมนะว่า ทุกวันนี้หนีไม่พ้นออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าจะขายหรือว่าจะกินหรือว่าจะมีเพื่อนหนีไม่พ้นออนไลน์ เนี่ยอเมริกาน่ะปิดแล้วเนี่ย ปิดทุกที่แล้ว กับพี่กับเพื่อนกับฝูงยังคุยกันทางออนไลน์เนาะทุกวันเนี้ยต้องเจอหน้ากันหรอก เจอหน้ากันทางออนไลน์หมดนี่แหละ บอกแล้วหนีไม่พ้นการออนไลน์ กินข้าวก่อนไปทำงาน เดี๋ยว10 นาทีก็ไปแล้ว เสื้อผ้าทำงาน <laughs> ให้ดูแต่หน้าก็พอมั้ง ตรงๆเลย เนาะ ไม่มีใครคอมเมนต์นะ ทำ YouTube ก็ทำต่อไปเถอะเดี๋ยวก็ผ่าน คนทำ YouTube น่ะ อย่าล้มเลิก ทำต่อไป อัดคลิปต่อไป อะไรเข้ามาในชีวิตเราดีตลอดแหละดีเสมอ คุยไม่มีสาระอะไรหรอก แต่ใครจะถามอะไรก็ถามมาโลด <laughs> กินให้ดูนี่แหละ อยู่อเมริกาด้วยตอนนี้ถ้าใครดูน่ะ ถ้าใครอยากรู้การขายอะไรก็ inbox มา ไม่ได้ให้มาทำด้วยนะ ใครอยากขายอะไรก็มาถามว่าขายอะไรยังไงจันสาวจันหรือจะเอาขายตรงๆ หรือจะเอาขายแบบเหนือมนุษย์ การขายแบบเหนือมนุษย์อ่ะ ก็คือ เนี่ย การออกมาคุยมาจากันนี่แหละ เอามาให้ความรู้ เราไปเรียนอะไรมาก็ให้ความรู้ นี่คือการขายเหนือมนุษย์ แต่การขายอะไรธรรมดาน่ะก็คือ คุณโพสต์สิ่งที่คุณมี คุณโพสต์สิ่งที่คุณอยากจะขาย นั่นคือการขายออนไลน์ธรรมดา อย่างของสาวจันทำนี่เนี่ยออกมาคุยแบบนี้แหละ เขาก็รู้ ทุกคนก็รู้ว่าสาวจันขายออนไลน์ เดี๋ยวก็ inbox มาสาวจันขายอะไรเนาะเนี่ยเห็นนะ คือเบาดีแท้สาวจัน เห็นนะมันก็ขายแบบนี้ เขาซื้อเราเราซื้อเขาจบ จบข่าว อย่าเอาแต่เขาฝ่ายเดียว ช่วยเหลือคนอื่นบ้าง คนไหนเรารู้จักเราก็ซื้อ คนไหนเราอยากรู้จักใครที่เราไม่รู้จักเราก็จะไปทำความรู้จักเขา เราก็อุดหนุนสนับสนุนเขา วันนี้กินส้มตำพรุ่งนี้กินก๋วยเตี๋ยว วันหน้ากินยำ วันต่อไปกินข้าวแกงน่ะต้องแบบนั้นน่ะ ต้องรู้จักกันหมด ทั่วๆแจกกันไป แม่ค้าก็ไม่ใช่ว่าจะให้จะซื้อแต่ตัวเองตัวเองตัวเองเนาะ เนี่ยชีวิตเราเลือกได้จริงๆนะ เลือกที่จะทำอะไรก็ได้เนี่ย แต่มันมีช่องทางอยู่ว่า คุณทำอันนี้ได้ คุณทำอันนี้ไม่ได้ไหม มันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ไหมบ้านเมือง หรือคนไปโกงเขาก็ได้ ผลประโยชน์แบบเบียดเบียนเขาน่ะ จะไม่พูดถึงแบบนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวอีก4 นาทีก็ลงเวทีแล้ว มันขายแต่ออนไลน์ไหมมันไม่ได้มา YouTube นะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะอัดสักหน่อย อัดคลิปสักหน่อยวันนี้ ว่ามันเสียตรงที่ว่าเขาไม่ให้เปิดปากไหมใช่ไหมเวลาเราอัด YouTube อะเวลาทำกับข้าวอาหารเนี่ย เขาไม่ให้เราเปิดปากไหม <laughs> งั้นมันปิดปากนะที่ทำงาน อยู่บ้านก็ ทำอะไร มันก็ไม่แน่นะวันนี้อาจจะไปสนามกอล์ฟข้างบ้าน ทำตัวให้สบายๆอย่าไปคิดเยอะนะกับตัวเอง มันจะไม่มีทางไปถ้าคิดเยอะ ชีวิตเราเลือกที่จะ ทำอะไรก็ได้ ถ้าคิดเยอะมันไม่ใช่ชีวิตเราเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดเรานะ แมนบอก <laughs> ท่านผู้ชม นั่นแหละ อีก2 นาทีก็โดดเวทีละ บ่มีไผเม่นเลยเนี่ย กะยาแอบฟังแอบจม ขอให้รวยเด้อ แอบฟังคนจมนะขอให้ร่ำให้รวยเด้อ ผู้ใดมีปัญหาหยังมีข้อคิดเห็นหยัง มาเป็นเพื่อนเป็นหมู่กันพี่น้องอยากให้ไป Facebook ก็บอกว่า Facebook ชื่ออะไร ก็จะไป แค่นั้น อือฮึอร่อยดิอร่อยมาก อร่อยมากมาก อิ่มละ จะพาไปหาน้ำกิน บ้านสาวจันเนี่ย บ้าน <laughs> บ้านสาวจันพันล้าน ก็ใหญ่เติบอยู่ ห้องครัวห้องอะไร โอ้ย โอ้ย ขากล้องก็ได้ จะมาเอาน้ำ เอาน้ำ ไลฟ์สดจากเฟซบุ๊กแล้วกะมาไลฟ์สดยูทูบต่อ รักยูทูบ ถ้าไม่ได้ยูทูบนี่นะ ก็ไม่รู้หรอกว่า ป๊าดเสือ ก็ไม่รู้หรอกว่า <laughs> ไลฟ์สดยังไง พอได้ความรู้จากยูทูบเสร็จแล้วเนาะ เมื่อก่อนน่ะ ไลฟ์ยูทูบน่ะ ออกตาข้างเดียวสิ ใครสิเบิ่งกูว่าเนี่ย ค้ำตัวเองอยู่ดิ ไป ลงเวทีแล้วเด้อ <laughs> พูดออกลาดหน่อยเด้ แต่ว่า เป็นคนอีสาน คนสกล ไปละ